สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องในอาการเปิดไม่ติดไปอีกแล้วนะครับ เป็นตัว ASUS ROG นะครับ GL704G นะครับเครื่องนี้ก็มาซ่อมในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ไม่มีสถานะ ไฟอะไรเลยนะครับ สถานะตรงนี้ไม่มีชาร์จ ไม่มีไฟ แบตนะครับ ไม่มีอะไรเลย อาการนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับ ที่มีปัญหาตอนนี้ก็แก้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ เข้าไปใน OS ให้ดูเข้าไปในตัว Windows ให้ดูนะครับ เพราะว่าลูกค้า ถอดตัวฮาร์ดดิสก์ ออกไปเก็บข้อมูลก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องมันเปิดไม่ติดใช้งานไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เปิดติดแล้วเดี๋ยวตามฮาร์ดดิสก์กลับเข้ามาใส่นะครับ ก็จะเข้า Windows ได้ตามปกตินะครับผม ทีนี้มาดูในจุดที่มันเสียนะครับ จุดที่เสียเนี่ยก็จะเป็นตัวชิปตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าชิป TPS นะครับ เป็นตัวชิป ควบคุมระบบไฟตัว 5 โวลต์นะครับ เบอร์เนี่ยน่าจะเป็น TPS
ฝั่งนู้นเหรอ อ๋อฝั่งนี้เหรอ อ๋อ
51362 นะครับ ถ้าเราสังเกตดูตัวผิวนะครับ ตัวผิวมันจะมีรอยนูนอยู่นะครับ ตัวผิวบนหัวชิปนะครับ ที่มันนูนเพราะว่าเนื่องจากมันไหม้นะครับ พอมันไหม้เนี่ยมันก็ทำให้ตัว ลายไฟลายเนี้ยมันลงกาวนะครับ ลงกาวหมายถึงอะไรนะครับ ลงกาวหมายถึงมันกำลังช็อตอยู่นะครับ ในลายนั้นทำให้ พวกระบบชุดไฟอื่นๆนะครับ ไม่สามารถทำงานได้นะครับ เนี่ยก็เลยพากันเสียไปหมดเลยนะครับ รวมถึง มันเสียลายเดียวนะครับแต่ว่ามันจะทำให้ตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันเปิดไม่ติดนะครับ เพราะว่าลายไฟไม่ครบนะครับ CPU ทำงานไม่ได้การ์ดจอทำงานไม่ได้นะครับ ก็เลย ทำให้ เครื่องเนี่ยเปิดไม่ติดไปเลยนะครับอันนี้ก็ทำการเปลี่ยนชิปนะครับชิปตัวควบคุมในเรื่องของตัว 5 โวลต์นะครับ ที่เป็นตัว TPS ตรงนี้นะครับ ที่มันมีรอยไหม้นะครับ แล้ว ค่าโอห์มเนี่ยมันลงได้0โอห์มด้วยนะครับ บนตัวเมนบอร์ด อันนี้ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เลยไม่ได้ เปิดตัวเมนบอร์ดไว้ให้ดูนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็ชาร์จเข้านะครับ นี่ผมชาร์จจาก 0% ตอนนี้ขึ้นมา อยู่ที่ 5% แล้วนะครับ ถ้าดูก็ จะมี 5% นะครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ รอบพัดลมนะครับ หมุนตามปกตินะครับ ถ้าดูตามหน้า System ตรงนี้นะครับก็จะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เห็นนะครับรายละเอียด
เอ้ไอตัว
ของรุ่นเครื่องนี้นะครับ ตัว CPU นะครับ
iPad
ก็จะเป็นตัว Core i7 Gen 8 นะครับ
กระจกมันล้าวอยู่แล้วหรือเปล่า ไอตัวใส
8750 นะครับ ตัว CPU ตัวแรมก็มีแค่สล็อตเดียวนะครับ
ๆอ่าใช่ ที่มันเอ้ยหน้าจอทัชสกรีนไม่ได้
8192 นะครับ เมกะไบต์
ใช่ใช่ใช่
เท่ากับ
ใช่ใช่เลขท้าย 427
8 กิกนะครับ แรม 8 กิก DDR4 การ์ดจอนะครับการ์ดจอเนี่ยที่จะได้มาเป็นตัว RTX นะครับ 2060 ตรงนี้นะแล้วก็ serial number อะไรก็ของเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะชาร์จแบตให้เต็ม 100% นะครับแล้วก็เดี๋ยว จะแจ้งลูกค้าเข้ามารับให้นำตัว SSD กลับเข้ามา ให้ใส่นะครับก็จะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ส่งงานลูกค้าได้ใช้งาน เครื่องเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องซื้อใหม่นะครับเครื่องเสีย บอร์ดเปิดไม่ติดนะครับก็
พี่ว่าน่าจะน้อยกว่าอยู่แล้ว
ส่งซ่อมร้าน Smile IT Service ได้นะครับร้าน
ไฟเก่า
Smile IT Service ก็รับซ่อม นะครับทุกอาการเลยนะครับทุกอาการทุกยี่ห้อนะครับ
ไอ้นี้มันมองไม่เห็นเพราะว่ามัน พลาสติก
รับซ่อมหมดเลยนะครับถ้า
พี่ก็รู้
ลูกค้าอยากจะส่งเข้ามาก็ส่งเข้ามาได้นะครับสามารถติดต่อ contact ได้ทาง Line Smile IT Service แล้วก็ Facebook Fanpage Smile IT Service กันนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปเจอกันใหม่ไลฟ์สดนะครับสวัสดีครับ